ราตรียาวนานสำหรับคนนอนไม่หลับ ระยะทางก็ยาวไกลสำหรับคนเหนื่อยล้า ราตรีในค่ำคืนนี้ของท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นอย่างไรกันบ้าง ราตรีสำหรับใครหลายคนในค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นราตรีแห่งความท้อแท้อ่อนแอแล้วก็หวั่นไหวกับเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิต แต่สำหรับบางคนก็เป็นราตรีที่งดงาม แต่ไม่ว่าจะเป็นราตรีค่ำคืนอย่างไรก็ตาม แต่สิ่งสำคัญในค่ำคืนนี้ท่านต้องหลับให้ได้ หลับให้ลง ปลงให้ได้ เพื่อให้เช้าในวันพรุ่งนี้มีเรี่ยวแรงกำลังสติปัญญา ในการต่อสู้ปัญหาชีวิตต่างๆ หลายคนก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ เรื่องเงินเรื่องทองไม่พอจับจ่ายใช้สอย หลายคนก็มีปัญหาเรื่องการครองใช้ชีวิต หลายคนก็มีปัญหาเรื่องกิจการงาน ไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้จะใส่หน้ากากอะไรไปเจอกับเจ้านาย สวมหน้ากากอะไรพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน ชีวิตในการอยู่ร่วมกับคนอื่นว่าก็เป็นเรื่องยากมากแล้ว แล้วก็ไปอยู่ให้เป็นที่รักของคนอื่นก็ยากยิ่งกว่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราจำเป็นจะต้องลุกขึ้นตื่น ขึ้นไปเผชิญในวันพรุ่งนี้ ก็ด้วยความหวัง หวังว่าสักวันหนึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่เราจะดีกว่านี้ หวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรามันจะดีขึ้น แต่ไม่ว่าจะหวังสิ่งใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญที่จะต้องให้มีก็คืออย่าหมดหวัง ทุกลมหายใจต้องประกอบด้วยความหวัง หากสิ้นเสียแล้วซึ่งความหวังเราก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไม ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็จะได้นำข้ออรรถข้อธรรม ส่งท่านทั้งหลายเข้านอน ให้หลับสบาย หลับฝันดี บางทีก็มีคำถามที่จะถามกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตของคนเราจะต้องประสบความสำเร็จด้วย เพราะทุกคนคิดว่าประสบความสำเร็จแล้วจะมีความสุข แสดงว่าทุกความสุขย่อมมาพร้อมกับความสำเร็จ แต่ใช่ว่าทุกความสำเร็จจะมีความสุขเสมอ คำถามก็คือว่า แล้วความสำเร็จคืออะไร คือการมีบ้าน มีรถ มีเงินเยอะๆ มีที่มีทางเป็นของตัวเอง แล้วเราถึงจะมีความสุข มันจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ใช่หรือไม่ ถึงจะเรียกว่าความสำเร็จ มีแล้วสิ่งเหล่านี้แล้ว แล้วจะมีความสุข มีความสุขไหม ไม่รู้ แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ย มีความทุกข์แน่ๆ เราจึงมักจะได้ยินคำพูดหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่มีสตังค์เท่านั้นถึงจะพูดประโยคนี้ได้ เขาก็มักจะพูดประโยคว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่เราก็ใช้เงินซื้อคุณภาพชีวิตดีๆได้ ด้วย การใช้เงินนี้ เดินเข้าไปในโรงพยาบาลดีๆ เพื่อที่จะได้รับการรักษาที่มีคุณภาพและสะดวกสบาย มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นมะเร็งที่ตับ ยอมทุ่มเงินหลายล้าน เพื่อที่จะหาตับมาเปลี่ยนให้ได้ ทางคณะแพทย์ก็ได้ทำการ รับเป็นคนไข้และได้ทำการติดต่อไปยังสภากาชาดไทย แล้วก็รอสักนิดหนึ่ง น่าจะมีตับมาเปลี่ยนให้ ก็ขอให้คนป่วยนั้น รอคอยสักเล็กน้อย ไม่ช้าไม่นานอาจจะได้ตับใหม่มาเปลี่ยนให้ ก็ปรากฏได้ตับใหม่มา แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย หมอได้เปิดแผลเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตับให้ก็เผอิญว่า มะเร็งนั้นไม่ได้กินที่เฉพาะตับแต่อย่างเดียว ลามไปหมดไส้หมดพุงแล้ว จริงอยู่ มันซื้อชีวิตไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเงินนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญต่อความสุขขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิต แต่ถ้าคนที่มีเงินแล้วมีความสุขนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่คนที่ไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีที่มีทางเป็นของตัวเอง ยัง หาหลักฐาน ความมั่นคงชีวิตไม่ได้ แล้วชีวิตมีความสุข แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว แล้วต้องเป็นคนแบบไหน และต้องคิดแบบใด แล้วความสุขของเราคืออะไรกันแน่ ทุกคนจึงได้ใช้ชีวิต บ่ายหน้าไปสู่ความร่ำรวยสะดวกสบาย บางทีได้ทำงาน ได้กำไรน้อยๆ เราก็มักจะมีความรู้สึกว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะรวย ได้กำไรน้อย เราก็เห็นแต่ลูกศิษย์ ที่เพิ่งออกจากคุกมา เมื่อก่อนก็ขับรถสามล้อ ก็ความคิดแบบนี้แหละครับ ขับรถแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวย ก็พอดีว่า โลกธรรมย่อมเกิดแก่บุคคลผู้แสวงหา คบคนเช่นไรก็ต้องเป็นคนเช่นนั้น มีคนมาติดต่อให้ไปส่งยา ก็ไปรับที่ชายแดน เพื่อที่จะเข้ากรุงเทพ ก้อนแรก ท่านคนนี้นี่ก็ได้เงินไป แปดหมื่น กว่าบาท ส่งเป็นแสนแสนเม็ด ทำอยู่ไม่กี่ครั้ง หลังจากนั้นก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก ปัจจุบันนี้ออกมาก็อายุ จะเจ็ดสิบแล้ว ทำอะไรไม่ได้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่จะตัดสินใจส่งยา ถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ข้องแวะและไม่ยุ่งเกี่ยว ก็ด้วยความคิดว่าทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวย ก็ด้วยความที่อยากจะได้ตังค์เยอะๆ ได้เงินเยอะๆ โดยไม่ได้สนใจว่า มันจะได้รับผลกระทบในชีวิตเกิดเป็นโทษเป็นภัยของเราอย่างไร ฉะนั้นการทำความพอใจ กับสิ่งที่ตัวเองมีและเป็นจึงเป็นเรื่องสำคัญ มีให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่ดาดเดือน ด้วยความที่อยากจะร่ำรวย อยากจะรวยเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง ผ่านการรอคอย ความร่ำรวยใด ที่ไม่ได้แลกมาด้วยความเพียรพยายาม ความ เจริญรุ่งเรือง การได้เงินได้ทองมา ปราศจากการรอคอย ปราศจากการอดทน ปราศจากความเพียร ปราศจากการต่อสู้ ช่าง เป็น ความร่ำรวยที่ อะไรค่า เพราะไม่ได้มาด้วยการต่อสู้ เราจึงเห็น คนในสังคมถูกดำเนินคดีในเรื่องของการฟอกเงิน ในเรื่องของการอยากจะรวยทางลัด ถ้า คิดดู ความคุ้มค่าแล้ว ไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่า มากไปยิ่งกว่าการ มีชีวิต ที่มีอิสรภาพ อิสรภาพในการใช้ชีวิต อิสรภาพในการไปการมา มากกว่าไปโดนดำเนินคดีถูกคุมขังอยู่ในคุกในตาราง ฉะนั้นความสุข ก็คือความพอใจ เราจะอยู่ในวัยไหนฐานะอะไร หากมีความพอใจเป็นพื้นฐานเราก็จะมีความสุขกับสิ่งนั้น เมื่อตอนยังเด็กแค่เอาไม้มาเขี่ยดินก้อนหินมาทอยเล่นก็มีความสุขแล้ว โตมาอายุเท่าไหร่ไม่รู้เราช่างหาความสุขยากยิ่งเหลือเกิน แล้วความพอใจคืออะไร ความพอใจก็คือความเข้าใจ เข้าใจความเป็นไปในโลกนี้ ว่ามันมีความไม่เที่ยงไม่แน่นอนไม่ใช่ของเรา สุขในโลกมันไม่มีอะไรที่เป็นสุข แต่ทุกข์ในโลกเป็นเรื่องธรรมดา แล้วความเข้าใจคืออะไร ความเข้าใจก็คือการยอมรับไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายมากมายขนาดไหนก็ตาม หากเรายอมรับมัน ความเจ็บปวดมันก็จะลดน้อยถอยลงมากกว่าการที่เราจะวิ่งหนีปัญหา แล้วเหนื่อยน้อยกว่าที่จะวิ่งหนี เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่ว่าเรื่องจะดีหรือร้าย ขอให้ท่านทั้งหลายได้เผชิญกับมันอย่างมีสติ และที่สำคัญไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เท่ากับสติปัญญาของเราเอง ขอเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหาในวันพรุ่งนี้ ขอท่านทั้งหลายจงหลับฝันดีทุกท่านเทอญเจริญพร